สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับกับเจ้าตัวหน้าจอนะฮะของ Hilux Revo GR Sport นะครับรุ่นท็อปเลยนะฮะราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับ ซึ่งจอเนี่ยเป็นขนาด 10.2 นิ้วนะฮะ จอเนี่ยเป็นจอแบบใหม่เลยนะครับ ทรงแนวนอนนะครับ ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็รูปแบบของตัวไอคอนต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงให้ดู เพราะว่ามันดู normal นะ ดูแบบ soft ดีนะฮะ ตัว อักษรนะครับ หรือว่าตัวไอคอนต่างๆเนี่ยดู soft ดีนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวบักจะไปทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธให้ดูนะครับเรามาดูหน้าตากันก่อนนะฮะ ด้านปุ่มด้านล่างนี่ครับคือปุ่มปิดเสียงนะครับ เปิดเสียงนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เป็น volume นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้คู่กับตัว multifunction ตัวนี้ของตัวพวงมาลัยรถยนต์ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดนะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายนะครับได้จากตัวนี้เลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับทางด้านขวาบางรูปบ้านนะครับ บ้านคือหน้านี้นะครับถ้าเรากดนะครับคือหน้านี้เลยนะครับ โทรศัพท์ตัวนี้ก็คือเอาไว้ โทรหานะครับ เมื่อเราต่อฟังก์ชันบลูทูธแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันโทรศัพท์ได้นะครับ ถัดไปนะครับเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งตัว AM FM นะครับ USB Bluetooth เนี่ยก็คือตัวหน้านี้เลยนะครับอันสุดท้ายครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยม 6 อันนี้6 อันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ อย่างอันแรกเรื่อง media นะครับ media ในมี F AM FM นะครับ USB นะครับวิดีโอ USB แล้วก็ฟังเพลงจากบลูทูธนะครับ ซึ่งบลูทูธเดี๋ยวจะมาเชื่อมต่อให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับเรื่องระบบ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay ให้ดูนะครับผม สมมุติเรากดไปใน AM นะครับ AM ปุ๊บนะครับ นี่ก็จะมีแถบเรื่องของ ฟังก์ชันนะครับขึ้น ดังมาเลยนะครับ ก็สามารถที่จะกดเล่นหรือกด หยุดได้นะครับผม กดย้อนกลับนะครับ FM นะครับ FM ก็เช่นกันครับ สามารถ กดเล่นหรือกดหยุดก็ได้นะครับ จากตัวนี้นะครับ สามารถกด search ได้นะครับผมจากตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับอ่ะถัดไปนะครับ กดย้อนกลับก่อนนะครับ USB ตัวนี้จะมีช่องเสียบ USB ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ด้านล่างตรงนี้นะฮะเป็น USB ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเสียบ USB แล้วเราโหลดเพลงไว้ใน USB เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดจาก USB ผ่านฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับผม วิดีโอก็เช่นกันนะครับ ส่วนบลูทูธเนี่ยก็คือเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเพลงก็จะเล่นจากมือถือเราได้โดยตรงนะอ่ะนี่สไลด์ไปทางนี้ครับ ปึ๊บมาตรงระบบการตั้งค่าระบบนะครับ โทรศัพท์แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับเดี๋ยวไปมาดูอัตราการสิ้นเปลืองก่อนนะครับ กดตัวนี้นะครับปุ๊บอันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ เวลา เราขับรถนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะถูกบันทึกนะครับ แล้วการตั้งค่าเราสามารถที่จะเคลียร์ข้อมูลต่างๆได้นะครับ ผมนี่เลย นะฮะ แล้วก็นี่ข้อมูลปัจจุบันก็คือ ตัวนี้เป็นแถบเรื่องของข้อมูลปัจจุบันที่เป็นเขาเรียกว่าอัตราค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ที่เราเพิ่งวิ่งไปนะครับ โอเคอันนี้คือ อยู่ในแถบตัวนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ โทรศัพท์ก็คือถ้ามีการเชื่อมต่อนะครับ บลูทูธแล้วเนี่ยฟังก์ชันตัวนี้ก็ติดขึ้นมา เพราะจะมีการ sync ในส่วนตัวรายชื่อโทรศัพท์ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับการตั้งค่าระบบนะครับ การตั้งค่าระบบเนี่ยก็คือการตั้งค่าแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ในตัวรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวบักจะไล่ถ้าเป็นการเชื่อมต่ออันแรกเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธเดี๋ยวบักจะทำให้ดูเลยนะครับ มาดูการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อันดับแรกคือนะครับ พออยู่หน้า home นะครับเรากดที่ตัวมุมขวาล่างนี้นะครับ ที่เป็นรูป 6 ช่องตัวนี้นะครับ กดไปนะครับปุ๊บจะเข้ามาที่หน้าเมนูตัวนี้นะครับ เราจะกดที่เพลงบลูทูธก็ได้ หรือว่ากดที่การตั้งค่าระบบตัวนี้ก็ได้นะครับทั้งสองตัวเลยสมมุติเรากดที่เพลงบลูทูธนะครับปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้แล้วกดที่เพิ่มอุปกรณ์ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ซึ่งหน้านี้ก็คือหน้าที่ เรากดการตั้งค่าระบบนั่นเอง แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ครับฟังก์ชันบนตรงนี้จะมีทั้งหมด4อันนะฮะมีระบบแสดงเสียงเชื่อมต่อนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้เราหยิบมือถือเราขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเปิดระบบบลูทูธนะครับปุ๊บอันนี้มันก็เชื่อม Apple CarPlay เนาะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็หาครับ ตัวนี้ชื่อครับว่า Car Multimedia นะครับ ชื่อของตัวนี้นะฮะแล้วก็กดเลยครับ จะกดจากมือถือก็ได้ หรือจะกดจากหน้าจอตัวนี้ก็ได้ครับ หน้าจอเนี่ยก็ขึ้นมานะครับปัก iPhone นะครับปุ๊บสมมติกดหน้าจอ กดจากหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีการจับคู่นะฮะ พอเราจับคู่แล้วเนี่ยนะครับ พวกฟังก์ชันโทรศัพท์รับสายนะครับ เปิดนะครับ เพลงจากมือถือหรือว่า Apple CarPlay เนี่ยก็จะลิงก์กันหมดเลยนะครับ ซึ่งเราต้องนะครับกดอนุญาตจากมือถือเรานะครับ ทุกอย่างเลยนะฮะ ทั้งตัว Siri ด้วยนะครับ ในฟังก์ชันนะครับ โทรศัพท์เราว่าโทรศัพท์เราเนี่ยเปิด Siri ไว้ไหมนะครับ ถ้ายังไม่เปิดเปิดไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับฟังก์ชัน CarPlay เราก็ต้องเปิดไว้ด้วยนะครับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับนี่ครับจอก็จะถามเลยว่าเริ่มใช้เลยไหมเรากดเริ่มเลยนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บนี่เด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะโดยเนี่ย Car Multimedia มีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อในการสังเกตนะครับที่ ตรงนี้ครับจะมีบอกถึงแบตเตอรี่ของมือถือนะครับนี่แบตเตอรี่ก็เหลือแค่นี้นะฮะ การเชื่อมต่อนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โดยการที่ไอตัว CarPlay เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูในมือถือนิดนึงนะฮะมันอยู่ที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตรง CarPlay ตัวนี้นะครับ ให้เราเปิด on ไว้นะครับแล้วก็ Siri นะครับ ก็คืออยู่ในสักครู่นี้ Siri นะครับแล้วก็เปิดการใช้งานไว้นะครับ แค่นี้เองครับ พอมาดู Apple CarPlay กันนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัวอันนี้คือแถบหน้าฟังก์ชันของ Apple CarPlay แล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันพวก Google Map หรือว่าฟังเพลงพวก YouTube Music JOOX หรือว่า Spotify ได้นะครับ โดยตรงแถบด้านล่างจะมีเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับ ใน Apple CarPlay นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราใช้อันไหนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการโหลดแอปพลิเคชันมาใส่ไว้ให้อัตโนมัติเลยนะครับสมมติว่าเราใช้ Google Map ในการหาแผนที่เนาะ เราหยิบมือถือเราขึ้นมาครับ search ไปที่เปิดไปที่ฟังก์ชัน Google Map ปุ๊บ ต้องการจะไปไหนอ่ะไปใกล้ๆแล้วกันเมกะบางนานะครับ นี่ครับ เส้นทางจะไปเมกะใช่ไหมกดตกลงในมือถือเรานะฮะ นี่ครับ จอก็จะเด้งฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเลย ถ้าเรากดเริ่มปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการพูดของระบบให้อัตโนมัติเลยนะครับ นะฮะ สมมติเราเริ่มดูปุ๊บนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
นี่เห็นไหมฮะ
3268 แล้วกลับรถ
เราก็สามารถที่จะเปิดเพลงนะครับ ซ้อนไปด้วยได้นะครับ นี่พอกดตัวแถบเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเรากดซ้ำอีกทีนึง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข
ปุ๊บ จะมีแถบนี้ขึ้นมา
3268 แล้วกลับรถ
ครับ เสร็จแล้วเปิดเพลงนะครับ ไปที่เพลงนะครับ สมมติปักใช้ YouTube Music อยู่เนาะ ก็เปิด YouTube Music ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วเนี่ย ไปที่แอปของเรานะครับ ในมือถือนะฮะแล้วเปิดมาสักเพลงหนึ่งเพลงไหนก็ได้นะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ แถบตัวนี้นะครับ ก็จะมีเพลงขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลองให้ดูสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ โอเคครับนี่ครับ ก็จะเริ่มการทำงานแล้วนะครับ เมื่อแผนที่ นะครับ เราเดินทางไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการไปแล้วใช่ไหมครับ
กลับรถ
เราก็ กด เสร็จสิ้นได้เลยนะครับ ระบบก็จะยกเลิกให้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะหรือว่ากดยกเลิกจากตรงนี้ก็ได้ เช่นกันนะครับ นี่ครับคือการทำงานของฟังก์ชัน Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายที่ต่อบลูทูธสามารถฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็ดูแผนที่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ฟังก์ชันอื่นของเจ้าตัวจอ 10.2 นิ้วใน Hilux Revo GR Sport ปี 2024 กันต่อครับ เราจะลบนะครับการเชื่อมต่อนะครับของมือถือเครื่องอื่นยังไง ถ้าเราต้องการที่จะลบมันนะครับอันดับแรกเลยคือให้เราเข้ามาที่นี่ครับแถบตรงจุดนี้นะครับ แล้วที่การตั้งค่าระบบนะฮะเสร็จแล้วไปเลือกที่การเชื่อมต่อนะครับ แล้วเลือกที่อุปกรณ์ ของฉันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแถบนี้ขึ้นมานะครับ จริงถ้าเชื่อมไว้หลายเครื่องก็จะมีหลายเครื่องนะครับ เสร็จแล้วต้องการลบอันนี้ทิ้งนะฮะให้เรากดที่รูปถังขยะได้เลยแล้วลบครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะบันทึกได้ประมาณ 5 เครื่องโทรศัพท์นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการลบรายชื่อออกนะครับ ไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูเสียงกันหน่อยนะเสียงตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าเสียงได้นี่นะครับ ปรับ balance ต่างๆเบสนะครับกลางปรับได้หมดเลย reset ก็ได้ เสียงเอฟเฟกนะครับ การตั้งค่าเสียงนี่เห็นไหมฮะตั้งค่าได้หมดเลย media นะครับโทรศัพท์เสียงริงโทนนะครับ เดี๋ยว คุณลูกค้าลองมาเล่นดูนะครับ ความดังนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ เสียงกดถ้ารำคาญเสียงกดที่ยังที่ติดเมื่อกี้ปิดได้นะครับ ปรับระดับเสียง อัตโนมัติตามความเร็วนะครับนี่ ก็สามารถที่ปรับได้แนะนำให้เป็นเสียงต่ำก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น balance นะครับของเสียงที่จะออกนะครับเสียงริงโทนนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนโทนเสียงริงโทนได้ ได้ยินไหมฮะ นี่มีทั้งหมด5เสียงนะครับ ลองใช้ดูลองมาปรับดูนะครับ ถัดไปนะครับเรื่องของตัวนี้ไปแล้วนะครับเรื่องเสียง การแสดงนะครับการแสดงหรือว่า display นะครับก็คืออย่างตัวนี้นะครับอันแรกเลยก็คือการตั้งค่าหน้าจออัตโนมัติคือมันจะเป็นการตั้งค่าอัตโนมัติของมันนะครับจากรถเนี่ยซึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มหรือลดความสว่างของหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ contrast นะครับเหมือนกัน นะครับซึ่งมันก็ลองให้ใช้ค่าที่มาเดิมๆก่อน นะครับซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกลางวันหรือกลางคืนได้ด้วยนี่เห็นไหมฮะ นี่กลางวัน กลางคืนนะครับก็จะซอฟลงนะครับ ถัดไปนะครับการตั้งค่าการแสดงของกล้องอันนี้ก็คือความสว่างของกล้องนั่นเองซึ่งตัวนี้จะมีฟังก์ชันกล้องมองรอบคันด้วยนะฮะซึ่งจะอยู่ทางด้านขวาตัวนี้ถ้าเรากดนะครับก็จะกดให้ดูปึ๊บ นี่ภาพก็จะขึ้นมาสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับกดซ้ำไปที่ปุ่มเดิมนะครับเปลี่ยนมุมมองได้นี่นะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งก็คือจะปิดนะครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่าความสว่างความชัดได้นะครับ เอาต่อไปตั้งค่าธีมนะครับหรือว่าสีพื้นหลังนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะตั้งได้ wallpaper ก็เปลี่ยนได้นะครับนี่รูดสไลด์เพื่อที่จะ เลือกได้มีทั้งหมด3อันนะครับธีมก็เป็นสีเข้ม นะครับถัดไปการตั้งค่า Screen Saver นะครับ โอเคตัวนี้ก็ ปักแนะนำว่าทักประมาณ5ทีแล้วกันนะครับหรือจะไม่ต้องมีการปิดเลยก็ได้นะครับผมเปิดก็คือเปิดใช้งานตลอดนะครับของตัว Screen Saver นะครับ ไม่ต้องให้มันทำงานเลยนะครับอันสุดท้ายคือระบบ นาฬิกาเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่าได้จากตัวนี้นะฮะ นาฬิกาตอนแรกเนี่ยยังไม่มีการโชว์นาฬิกาเห็นไหมครับตั้งแต่แรกเลยนะครับก็สามารถจะเปิดตัวนี้ได้เพื่อให้มีการโชว์นาฬิกาและสามารถเลือกเป็น AM PM ก็ได้หรือ24ชั่วโมงก็ได้นะมาสมมติเราเปลี่ยน24นะครับปรับราคาตาม GPS นะครับวันเดือนปีต่างๆเนี่ยปรับให้อัตโนมัติเลยอย่างตอนนี้ในเวลา บ่าย 3:36โอเคตรงเป๊ะเลยนะครับภาษาตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เลือกได้นะครับ หน่วยนะครับ ก็เป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้วตอนเลือกเป็นลิตรต่อร้อยกิโลอยู่นะครับซึ่งตัวนี้จะต้องมาตั้งค่าในจอ MID ตัวนี้นะครับซึ่งวิธีทำคร่าวๆเลยก็คือในส่วนของตัวจอ MID เนี่ยก็คือจะใช้ตัวมือถือทางด้านขวานี้ในการควบคุมนะครับซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าได้ จาก ลิตรต่อ100กิโลเป็นกิโลเมตรต่อลิตรได้โดยการทำผ่านตัว หน้าจอตัวนี้นะทำให้ดูคร่าวๆนะครับกดย้อนกลับก่อนนะฮะเลื่อนนะครับแถบด้านบนนะครับเป็นรูปเฟืองกดตรงกลางตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่มอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ unit ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น กิโลเมตรต่อลิตรตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะสลับมาเป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้ว ง่ายไหม <laughs> โอเคเวอร์ชันตัวนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับไปอนุญาตไม่ต้องยุ่งมันนะครับคืนค่าโรงงานถ้าสมมุติว่าเราตั้งค่าอะไรผิดสามารถไป reset นะครับหรือว่าคืนค่าโรงงานที่โรงงานให้มาได้ตรงนี้นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับในตัวนี้ ก็ส่วน Apple CarPlay Android Auto เนี่ยนะครับอย่างที่บักทำรีวิวไปก่อนนี้แล้วนะครับ ก็คือการใช้งานก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคครับ วันนี้บักก็รีวิวนะครับ เกี่ยวกับหน้าจอ 10.2 นิ้วใน Hilux Revo GR Sport นะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ บอกเลยว่ารถก็สวยนะฮะ เครื่องก็แรงนะครับ แถมขับสนุกช่วงล่างก็ดีเนี่ย ให้ยาง BF มาอีกนะครับ ช่วงล่างใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time ด้วย สามารถเล่น ขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อก็ได้นะครับโหในราคา 1,499,000 บาทบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ สอบถามเลยนะครับ ใครสนใจซื้อรถนะครับ ทักนะครับ สอบถามโปรโมชั่นมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการเต็มที่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ